วันแม่ไม่ได้มีวันเดียวครับ มีทุกๆวันครับ แต่วันนี้นึกถึงแม่ก็อยากจะมาร้องเพลงเพื่อแม่ครับ ไม่มีเสียงดนตรีคิดว่าคงไม่เป็นไรนะครับ จะมีใครที่มอบความรักให้ด้วยความจริงใจจะมีไหมแม้เพียงสักคน โอ้แม่จ๋าแม่ต้องยอมทุกข์ทนลำบากลำบนท่วมท้นพระคุณล้นฟ้าอยู่ในครรภ์ท่านต้องอุ้มท้องเราป้อนน้ำป้อนข้าวถนอมเลี้ยงดูลูกมาให้ความรักและให้ความเมตตาป้อนน้ำป้อนยายามที่ลูกไม่สบายไม่มีอีกแล้วความรักที่จะเที่ยงแท้เกินรักที่ได้จากแม่บริสุทธิ์ยากจะบรรยายพระคุณแม่นั้นยังหาได้เทียบมิได้ไม่รู้จะเปรียบสิ่งไหนมากมายทั่วทั้งโลกาสวงสวรรค์อาจอยู่ไกลแสนไกลไม่ว่าใครๆใฝ่ฝันขอให้ได้มาแต่สวรรค์ไม่ไกลเกินค้นหาอยู่ไม่ไกลตาใต้ฝ่าเท้ามารดานี่เองไม่มีอีกแล้วความรักที่จะเที่ยงแท้เกินรักที่ได้จากแม่บริสุทธิ์ยากจะบรรยายพระคุณแม่นั้นยังหาได้เทียบไม่ได้ไม่รู้จะเปรียบสิ่งไหนมากมายทั่วทั้งโลกา